เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ แบบสูตรคำนวณค่ะ ดิฉันก็วันนี้ลงแบบ หลักสิบล่างให้นะคะ ลงหลักสิบล่างให้ ก็แบบสูตรคำนวณนี้ จะลงให้ก็หลังจากหวยออกประมาณ สองสาม วันหรืออาจจะงวดนี้ก็ช้าหน่อยนะคะ ก็จะลงให้หลังจากนั้นทุกวันไปจนวันหวยออกนะคะ ก็จะมีทั้งแบบสูตรคำนวณและแบบเก็บสถิตินะคะสำหรับหวยไทยนะคะสำหรับเก็บสถิตินั้นจะลงให้ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วันค่ะ แต่สำหรับสูตรคำนวณนี้ก็จะลงให้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ใกล้หวยออกก็จะลงสรุปล่างสรุปบนให้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมได้ในช่องนี้นะคะ ช่องเลขเด็ดคนวางเลขนะคะ สำหรับสูตรหลักสิบล่างนี้ดิฉันจะ นำสูตรที่ ง่ายๆนะคะ ไม่พยายามจะไม่เอาสูตรยากๆนะคะ คุณผู้ชมจะเข้าใจยากนะคะ ก็ ในงวดนี้นะคะ ใน สูตรนี้นะคะ ในสูตรนี้ก็จะใช้นะคะ หลักแสนนะคะ บวกกับ หลักหมื่นหลักพันนะคะ หลักพัน คูณสามนะคะ หลักพันนี้เอามาคูณสามนะคะ และบวกกับหลักสิบของเลขท้ายสองตัวนะคะ เดี๋ยวดิฉันคูณก่อนนะคะ หนึ่งคูณสามนะคะ เท่ากับสามนะคะ หนึ่งนะคะ บวกกับสามเท่ากับสี่นะคะ สี่ บวกกับหกเท่ากับ ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งค่ะ ศูนย์บวกสอง ไม่ใช่ศูนย์บวกสอง หนึ่งบวกสองเท่ากับ สามนะคะ อันนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะ หวยออก แปดศูนย์ห้า ล่าง ศูนย์แปด นะคะ ก็เข้าที่ศูนย์ค่ะ หลักสิบนะคะ ก็งวดต่อมานะคะ ก็ ห้านะคะ หลักพันนะคะ คูณสาม ก็คูณไว้ก่อนนะคะ ห้า สามสิบห้า นะคะ สามนะคะ ก็คือหลักแสนนะคะ แสน หลักแสนบวก หลักพันคูณสามนะคะ บวกกับหลักสิบ เลขท้ายสองตัว สามบวกห้าเท่ากับแปดนะคะ แปด บวกศูนย์เท่ากับ แปดค่ะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะคะ เก้า บวกสองเท่ากับหนึ่งค่ะ งวดต่อมานะคะ หวยออก ศูนย์เก้าสาม ล่าง หนึ่งสี่ ค่ะ เข้าที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสูตรหลักสิบนะคะ ก็ หลักแสนนะคะบวกกับหลักพันคูณสามนะคะบวกกับหลัก สิบเลขท้ายสองตัวนะคะสาม ห้าคูณสามเท่ากับห้านะคะ แปดคูณแปดไม่ใช่แปดคูณแปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ค่ะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด หวยออกหนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดนะคะเข้าที่ห้าค่ะ สูตรหลักสิบนะคะนี่สูตรหลักสิบ หนึ่งนะคะ หลักแสนนะคะบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งนะคะและบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะ เจ็ดนะคะคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะคะเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ แปดนะคะ เดี๋ยวนะคะ สาม ยี่สิบเอ็ดนะคะหนึ่ง หนึ่งบวกสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ด บวกแปดนะคะ ไม่ใช่บวกแปดบวกหนึ่งนะคะเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์นะคะสำหรับในงวดนี้ มันหลุดไปเป็นหลัก หน่วยนะคะผิดนะคะสำหรับในงวดนี้ ถึงจะหลุดไปหลักหน่วยก็ถือว่าผิดนะคะ เพราะว่าดิฉันทำสูตร หลักสิบนะคะสำหรับสูตรนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ข้างบนนี้เขาก็ยังเดินอยู่นะคะแต่ว่ามาหลุดในงวดนี้นะคะ หลักแสนนะคะบวกกับหลักพันนะคะ คูณสามและบวกด้วย หลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะ สองคูณสามเท่ากับหกนะคะ แปดบวกหกเท่ากับสี่นะคะสิบสี่ สี่นะคะสี่บวกสี่เท่ากับ แปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับ หนึ่งค่ะ สำหรับในงวดนี้ ก็เข้าที่ เก้านะคะกลับมาเดินต่อค่ะสำหรับในงวดนี้หลังจากที่หลุดไปในงวดนี้นะคะก็กลับมาเดินต่อ เขาดันหลุดไปเป็นหลัก สิบนะคะ หวังว่าในงวดนี้ก็ยังจะคงเดินที่หลักสิบต่อไปนะคะ หลักแสนนะคะของรางวัลที่หนึ่งบวกกับหลัก พันนะคะคูณสามและบวก กับหลักสิบล่างนะคะ สองนะคะบวกกับ หนึ่งนะคะคือเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะคะสองบวกหนึ่ง เท่ากับสามนะคะสามบวกกับเก้า เท่ากับสองค่ะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าค่ะ สอง สาม ห้านะคะสำหรับในงวดนี้ จะมาไหมนะคะสำหรับ หลักสิบ ล่างนะคะสอง หนึ่ง สอง สาม ห้านะคะจะมาไหมนะคะสำหรับในงวดนี้ จะมาเลขไหนนะคะ เรามาดูเดี๋ยวนะคะเขียนวันที่ไว้ก่อน ดูคลิปเอ่อไม่ใช่คลิปดูสูตรที่สองนะคะสำหรับในสูตรที่สองนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับสูตรนี้ สำหรับสูตรนี้ในงวดที่แล้วก็ลงให้นะคะ งวดที่แล้วลงให้คุณผู้ชมดูอยู่สำหรับสูตรนี้ เรามาดู สูตรกันนะคะสูตรนะคะก็จะใช้หลักพันนะคะบวกกับหลัก หน่วยนะคะของรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งบวกกับเก้านะคะเท่ากับศูนย์ค่ะ ศูนย์ลบหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับเก้านะคะลดลงไปหนึ่งนะคะเท่ากับเก้าลดลงไปหนึ่งเท่ากับแปดลดลงไปหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะ และศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ หวยออก แปดศูนย์ห้าล่างศูนย์แปดนะคะก็เข้าที่ ศูนย์นะคะ งวดต่อมาค่ะ หลักพันนะคะบวกกับหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะคะ ห้าบวกห้าเท่ากับ ศูนย์อีกเช่นเดิมนะคะ ศูนย์ลดหนึ่งเหลือเก้า ศูนย์ลดหนึ่งเหลือแปด ศูนย์ลดหนึ่งเหลือเก้า เก้าลดหนึ่งเหลือแปด แปดลดหนึ่งเหลือเจ็ดนะคะศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ หวยออกนะคะศูนย์เก้าสามล่างหนึ่งสี่ค่ะเข้าที่ หนึ่งนะคะ งวดต่อมานะคะก็ หลักแสนไม่ใช่หลักแสนหลักพันนะคะบวกกับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ห้าบวกแปด ไม่ใช่ห้าบวกแปด ห้าบวกสามเท่ากับแปดค่ะ แปดลดหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดลดหนึ่งเหลือหก หกลดหนึ่งเหลือ ห้า แปดบวกหนึ่ง เก้า หวยออกนะคะหนึ่งเก้าหกล่างห้าแปดค่ะเข้าที่ ห้านะคะ งวดต่อมาค่ะ หลักพันนะคะ บวกกับหลักหน่วย หลักพันบวกกับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามนะคะ สามลดหนึ่งเหลือสองลด สองลดหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งลดหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ค่ะ หวยออกนะคะ หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าล่าง สี่เจ็ดนะคะ เข้าที่เจ็ดค่ะ งวดต่อมานะคะ หลักพันนะคะ รางวัลที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยนะคะ สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ คือหนึ่ง หนึ่งลดหนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์ลดหนึ่งเหลือเก้า เก้าลดหนึ่งเหลือแปด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ หวยออกนะคะ สี่หนึ่งหนึ่งล่าง เก้าสองค่ะ เข้าที่ อันนี้เป็นสูตรหลักสิบนะคะ เก้าค่ะ เรามาดูงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์กันนี้นะคะ หลักพันนะคะ บวกกับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดค่ะ แปดลดหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดลดหนึ่งเท่ากับหก หกลดหนึ่งเท่ากับห้า แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าค่ะ จะมาไหมนะคะสำหรับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี้นะคะ สิบหก ดิฉันจะเขียนเป็นสิบเจ็ดทุกทีนะคะ มันมีอะไรกับเลขสิบเจ็ด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมาไหมนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถ้าเรามาเทียบกันกับสองสูตรนี้ เขาชนกันที่เลขห้านะคะ แต่ต้องขอเตือนว่าชนกันไม่ได้หมายความว่าจะมาเสมอไปนะคะ อาจจะหลุดได้นะคะ อย่างงวดนี้นะคะ งวดนี้เขาชนกันที่เลขศูนย์ก็จริงนะคะ แต่หลุดนะคะ เพราะว่าสูตรนี้มันหลุด มันเลยไม่มานะคะ ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะคะ สูตรใดสูตรหนึ่งหลุด ไอ้เลขที่ชนกันมันไม่มา มันไม่มาอย่างแน่นอนค่ะ ต้องเผื่อว่าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดด้วยนะคะ สำหรับสองสูตรนี้ เขาอาจจะไม่ได้มาชนกันก็ได้นะคะ ไม่ได้อาจ ไม่ ไม่อาจ อาจจะไม่มาเลขที่ชนกันก็ได้นะคะ อาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดก็ได้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ สำหรับสองสูตรนี้ ดิฉันขอแจ้งอีกครั้งนะคะว่า สำหรับท่านที่มาเข้ามาใหม่นะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และถ้า อยากให้กำลังใจช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับช่องค่ะ และสำหรับท่านที่มาใหม่อย่าลืมนะคะ ว่าช่องนี้เป็นช่องเลขเด็ดคนวางเลขลงให้แต่หวยไทยนะคะ ซึ่งช่องนี้โลโก้สีเหลืองนะคะ ส่วนช่องที่เป็นช่องโลโก้สีแดง คือช่องคนวางเลข Channel นั้นจะลงให้หวยฮานอยและ หวยลาวนะคะ ไม่ได้ลงหวยไทยให้นะคะ หวยไทยจะลงให้ที่ช่องนี้ทั้งแบบเก็บสถิติและแบบสูตรคำนวณสำหรับแบบเก็บสถิตินั้นจะลงให้ ก่อนวันหวยออก สองถึงสาม วันนะคะ ส่วนแบบคำนวณนั้นจะลงให้หลายวันนิดนึง แล้วก็จะมีสรุปบนสรุปล่างให้ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะคะ อาจจะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ